บ้าที่สุด ฝรั่งขอนั่งดู เทคบอลไทยอำมหิต ตีลังกายับ ทำคู่แข่งทะเลาะกันเองต่างชาติขอชมติดขอบสนามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกลางสนามเทคบอลแห่งหนึ่งในประเทศไทย กลายเป็นปรากฏการณ์ที่โลกโซเชียลพูดถึงไม่หยุด เมื่อทีมเทคบอลไทยโชว์ฟอร์มสุดเหี้ยม แสดงศิลปะการเล่นที่เหนือชั้นจนผู้ชมต่างชาติถึงกับร้องว้าว บางคนถึงขั้นขอซื้อบัตรเพิ่มเพื่อจะได้ดูแบบติดขอบสนาม ความมันระดับเดือดทะลุอุณหภูมิสนามจนกลายเป็นไวรัลในทันที ทุกการตีลังกาทุกการเตะกลับหลังทุกจังหวะประสานทีมล้วนเต็มไปด้วยความเร็วความแม่นยำและความมั่นใจที่ทำให้คู่แข่งถึงกับหน้าเสียไม่เหลือทรง สนามในวันนั้นแน่นขนาดด้วยผู้ชม ทั้งชาวไทยและต่างชาติที่แห่กันมาดูความสามารถของนักเทคบอลไทยที่ตอนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นของจริง ระดับโลกเสียงเชียร์ดังกึกก้องสนามเต็มไปด้วยพลังของแฟนกีฬาแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ คือจังหวะตีลังกากลางอากาศของนักเตะไทยคนหนึ่งที่ใช้หน้าเท้าปัดบอลอย่างแม่นยำ บอลพุ่งเข้าโค้งเข้ามุมเสาแบบสุดสวย จนผู้บรรยายต้องตะโกนออกมาด้วยความตกใจ โอ้โห นี่มันเทคบอลหรือศิลปะการแสดงบนฟ้า ฝั่งทีมคู่แข่งได้แต่มองหน้ากันแล้วส่ายหัวด้วยความเหลือเชื่อ การเล่นของทีมไทยในแมตช์นี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงความสามารถเชิงเทคนิค แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเข้าใจในจังหวะเกม ความร่วมมือและไหวพริบที่ถูกฝึกฝนมาอย่างเข้มข้น นักกีฬาไทยทุกคนเคลื่อนไหวอย่างมีจังหวะ มีสมาธิและมั่นใจในทุกการแตะบอลความแม่นยำระดับมิลลิเมตรทำให้บอลแทบไม่เคยตกพื้นโดยไม่ตั้งใจ ทุกการโต้กลับคือการออกแบบอย่างมีศิลป์ ทุกการพลิกตัวคือการสร้างแรงบันดาลใจให้คนดู ฝรั่งที่นั่งชมในสนามบางคนถึงกับยืนขึ้นปรบมือ บางคนคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปส่งให้เพื่อนพร้อมแคปชั่นว่า "This is not football, this is Thai magic" หรือเทคบอลไทยคือของจริง ภาพเหล่านั้นถูกแชร์ต่อในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นกระแสระดับโลกในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงบางเพจต่างประเทศถึงกับเขียนบทความยกย่องทีมไทยว่าเป็นประเทศที่กำลังพลิกเกมเทคบอลโลกให้ไม่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้กลายเป็นตำนานจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนแต้มหรือชัยชนะแต่อยู่ที่เหตุการณ์สุดคาดไม่ถึงเมื่อคู่แข่งเริ่มแตกคอกันเอง หลังจากโดนทีมไทยเล่นใส่แบบไม่ให้ตั้งตัว ผู้เล่นจากฝั่งต่างชาติเริ่มมีปากเสียงกัน บางคนหงุดหงิดจนขว้างลูกบอลบางคนตะโกนใส่เพื่อนร่วมทีมว่า "Why don't you block him?"
กล้องถ่ายทอดสดจับภาพเหตุการณ์ได้ชัดเจน และในวินาทีนั้นเองแฟนบอลทั่วสนามถึงกับโห่ลั่นเพราะนี่ไม่ใช่แค่การแข่งกีฬาอีกต่อไป แต่มันคือการต่อสู้ทางจิตวิทยาที่ทีมไทยเอาชนะได้หมดจด โค้ชของทีมไทยหลังเกมให้สัมภาษณ์ด้วยรอยยิ้มว่า เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เขาทะเลาะกันหรอกครับ เราแค่เล่นตามเกมของเราแต่ถ้าเขาเสียสมาธิเองนั่นคือสิ่งที่เทคบอลสอนเราว่า ใจต้องนิ่งกว่าร่างกาย คำพูดนี้กลายเป็นประโยคทองที่แฟนคลับแห่แชร์ในโซเชียล ความเยือกเย็นของนักเทคบอลไทยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงทางจิตใจที่ทีมระดับโลกต้องศึกษา หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าเทคบอลเป็นกีฬาที่ต้องใช้ทั้งความเร็ว ความแม่นยำและความคิดเชิงกลยุทธ์ในระดับสูงสุด การเตะบอลบนโต๊ะโค้งๆที่ไม่ให้บอลตกพื้นไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้เล่นต้องคำนวณองศาการดีดแรงส่งและวิถีของลูกอย่างละเอียด ซึ่งทีมไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า การฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องและความเข้าใจในรายละเอียดของเกมทำให้พวกเขาเหนือกว่าหลายชาติทั่วโลก ในช่วงพักครึ่งนักพากย์ต่างประเทศยังกล่าวออกอากาศว่า Thai Teqball Team is rewriting the rulebook of entertainment in sport ซึ่งหมายความว่าทีมเทคบอลไทยไม่ได้แค่ชนะ แต่พวกเขากำลังเขียนนิยามใหม่ของความบันเทิงในวงการกีฬา ทั้งสนามกลายเป็นเวทีโชว์ศิลปะการเคลื่อนไหว ทุกลูกเตะกลายเป็นภาพจำที่แฟนบอลต่างชาติต้องกลับไปเปิดดูซ้ำใน YouTube เมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังความมันยังไม่ลดลงแม้แต่น้อย ทีมไทยเปิดเกมรุกต่อเนื่องเล่นด้วยความมั่นใจเหมือนเครื่องยนต์ที่เดินเต็มกำลัง ทุกการรับส่งบอลประสานกันอย่างลงตัว ไม่มีใครดูเกรงไม่มีใครลังเลนักกีฬาไทยเหมือนรู้ใจกันทุกจังหวะ หนึ่งคนตีลังกาอีกคนบังลูกอีกคนเซตกลับขึ้นหน้าเป็นการเล่นที่ประณีตและสวยงามเหมือนดูการแสดงแอโรบิกผสมมวยไทย แต่ทรงพลังและเฉียบขาดยิ่งกว่า ฝั่งคู่แข่งเริ่มหมดแรงความเครียดแผ่กระจายทั่วสนามจนผู้บรรยายต่างประเทศถึงกับพูดว่า The Thai team is dancing, the other are drowning หมายถึงทีมไทยกำลังเต้นอยู่บนความพ่ายแพ้ของอีกฝ่ายแอลมันไม่ใช่การเต้นธรรมดาแต่มันคือการเต้นที่เต็มไปด้วยจังหวะและความมั่นใจที่คนดูทั้งสนามรู้สึกได้ พอจบเกมสกอร์ขาดลอยแต่สิ่งที่ผู้ชมพูดถึงกลับไม่ใช่คะแนน แต่เป็นความอำมหิตแบบงดงาม ของทีมไทยพวกเขาเล่นอย่างสุภาพแต่โหดในเชิงเทคนิคไม่มีคำว่าปล่อยไม่มีคำว่าผ่อนทุกลูกคือการสื่อสารผ่านลูกบอลอย่างมีระดับ ราวกับกำลังบอกว่า นี่คือศิลปะของเรา นักเทคบอลต่างชาติถึงกับเดินเข้ามาขอถ่ายรูป ขอแลกเสื้อและยอมรับว่าทีมไทยกำลังเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ทั่วโลก หลังจากคลิปการตีลังกาของนักเทคบอลไทยเผยแพร่ไปทั่วโลก ยอดวิวใน TikTok และ YouTube ทะลุล้านภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง คอมเมนต์เต็มไปด้วยเสียงชื่นชม เช่น Unbelievable How can they move like that? Thailand is the king of Teqball now. และแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญกีฬาจากยุโรปก็ยังยอมรับว่า ทีมไทยมีการพัฒนาในระดับที่ระบบฝึกซ้อมยุโรปต้องหันมามอง ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้มาเพราะโชค แต่เกิดจากการทำงานหนักและความทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง นักเทคบอลไทยหลายคนเล่าว่าต้องฝึกวันละหลายชั่วโมง ฝึกทั้งความแข็งแรง การทรงตัว การเตะในมุมต่างๆ และแม้แต่การตีลังกาในจังหวะที่สมดุล ทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างละเอียดจนกลายเป็นระบบการฝึกที่มีประสิทธิภาพสูงสุด นักกีฬาไทยกลายเป็นต้นแบบของสมดุลระหว่างพลังและความนิ่ง ซึ่งเป็นหัวใจของเทคบอลในระดับโลก สิ่งที่น่าทึ่งคือแม้จะเล่นอย่างหนักหน่วง แต่ทีมไทยไม่เคยแสดงอารมณ์เสีย ไม่เคยเยาะเย้ยคู่แข่งพวกเขายิ้มทุกครั้งที่ได้คะแนน และยังเดินเข้าไปจับมือกับฝ่ายตรงข้ามหลังจบแต่ละเกม แฟร์เพลย์ของพวกเขาทำให้ผู้ชมยิ่งรักมากขึ้น และนี่คือเหตุผลที่แฟนบอลต่างชาติพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า "We don't just watch the game, we feel it." เพราะทุกการเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยส่งต่อพลังบวกให้ผู้ชมรู้สึกมีความสุข หลังเกมนั้นสื่อใหญ่จากหลายประเทศเริ่มติดต่อสัมภาษณ์ทีมเทคบอลไทย บางสำนักถึงกับเรียกพวกเขาว่า The Flying Artist from Thailand หมายถึงศิลปินเหาะเหินแห่งแดนสยาม เสียงยกย่องนี้สะท้อนถึงความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ และเป็นสัญญาณชัดว่าไทยไม่ได้เป็นแค่ผู้ตามในวงการกีฬาอีกต่อไป แต่กำลังเป็นผู้นำที่โลกจับตามอง ผลกระทบทางวัฒนธรรมก็เกิดขึ้นตามมา โรงเรียนและสโมสรในหลายจังหวัดเริ่มเปิดหลักสูตรสอนเทคบอลสำหรับเยาวชน เด็กๆจำนวนมากหันมาฝึกฝนกีฬานี้เพราะเห็นไอดอลในทีมชาติไทยเป็นแรงบันดาลใจ ภาพเด็กไทยตีลังกาในสนามโรงเรียนเริ่มปรากฏในทุกภาคของประเทศ เสียงหัวเราะและเสียงบอลกระทบโต๊ะกลายเป็นสิ่งที่ได้ยินทั่วไปในช่วงเย็นของวัน กระแสความนิยมนี้ยังลุกลามไปถึงต่างประเทศ หลายชาติเริ่มส่งโค้ชมาดูงานในประเทศไทย เพื่อศึกษาวิธีฝึกซ้อมวิธีคิดและเทคนิคเฉพาะตัวของนักกีฬาไทย บางทีมถึงกับเชิญนักเทคบอลไทยไปเป็นโค้ชพิเศษในยุโรปและตะวันออกกลาง เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นี่คือสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของแท้เพราะกีฬาเล็กๆ อย่างเทคบอลสามารถสร้างชื่อเสียงระดับโลกให้ประเทศได้อย่างสง่างาม ในขณะที่โลกกำลังจดจำภาพนักกีฬาไทยตีลังกาในสนาม ผู้ชมต่างชาติหลายคนเริ่มหลงรักวัฒนธรรมไทยผ่านกีฬานี้ พวกเขาเริ่มพูดถึงความมีน้ำใจ ความนอบน้อม และพลังบวกของทีมไทยว่าแตกต่างจากชาติอื่นโดยสิ้นเชิง มีแฟนเทคบอลจากฝรั่งเศสคนหนึ่งถึงกับโพสต์ว่า "I came to watch Teqball, but I fell in love with Thailand." ซึ่งกลายเป็นคำพูดที่ถูกแชร์ซ้ำในโซเชียลไทยนับแสนครั้ง เมื่อเกมจบลงและแสงไฟในสนามเริ่มดับลง แต่เรื่องราวของเทคบอลไทยอำมหิต ยังไม่จบเสียงเล่าขานยังคงดังอยู่ในทุกแพลตฟอร์ม คนดูยังคงย้อนกลับไปดูคลิปซ้ำๆพร้อมรอยยิ้มและคำถามว่าพวกเขาทำได้ยังไง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทีมเทคบอลไทยไม่ใช่แค่ผู้ชนะในสนาม แต่คือผู้ชนะในใจของผู้ชมทั่วโลก บ้าที่สุด ใช่แล้ว มันบ้าที่สุดจริงๆ เพราะใครจะเชื่อว่าทีมจากประเทศเล็กๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะสามารถสร้างความสะเทือนให้ทั้งวงการเทคบอลโลกได้ขนาดนี้ ความอำมหิตในความสวยงามการเล่นที่ผสมผสานระหว่างพลังและศิลปะ ความมั่นใจที่เต็มไปด้วยความเคารพต่อคู่แข่ง ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ และเมื่อฝรั่งหลายพันคนยังคงพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า "We want to watch Thai Teqball again" ก็ชัดเจนแล้วว่าเรื่องราวนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือจุดเริ่มต้นของตำนานใหม่แห่งวงการกีฬาไทย ที่เปลี่ยนสนามเล็กๆ ให้กลายเป็นเวทีระดับโลก และเปลี่ยนคำว่า บ้าที่สุด ให้กลายเป็นคำชื่นชมสูงสุดในใจผู้ชมทุกคน